มาดูนะคะ ตอนนี้พี่ดาวเล่นกลนะคะ โอ้โหดู ตื่นเช้ามา ใบบุญไม่ห้าวนะคะ แต่พี่ดาวห้าวแทนนะคะ ตอนนี้โอ้โหดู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  ห้าวจัดเลยนะคะ ตอนนี้ โอ้นู่นมีเสียงแล้วมีเสียงใบบุญแล้ว แต่นั่นคือพี่ดาวห้าวจัดเลยนะคะ ดูดูดู ปลาตรงนั้นจะลาบแล้วนะคะ เดี๋ยวพาแม่ๆไปรับชมนะคะว่า พี่ดาวเป็นยังไงนะคะ โอ้ดูดูดู เอากิ่งไม้มาเล่นด้วย มาแล้วพี่ดาวมาแล้ว นู่นไปแล้วนะคะเล่นเล่นเหมือนกันนะคะ พระศรีก็มาอยู่ตรงนี้นะคะน้องดาวก็เล่นอยู่ตรงนี้
แต่ว่ามันแก่นได้ตัวนั้น
เรียนอยู่ตัวนั้นตู้ตู้ตั้นกับตั้น ตู้หูกับหูตัดตัดคือตัวตั้นกับตั้นได้ตัวนั้น ไม่ให้ด้ามขาดมันนี่ด้ามยาวไว้เนาะผมไปตัดด้ามสั้นเนาะเลยอยู่ว่าว่านั่นเลย
แต่ตัวตาบันติดปลายมันนี่
ของพวกนี้นี่คำว่าจับคือตัวตั้นกับตั้นเลยเป็นตัวนี้
กันกีโตะก็ส่วนแม่รับลักเลยกันกีโตะกินดีกันแน่ในมุนกีโตะโกเลยกีเตโตะสาวโกเลยเกียร์
ลูกตัวนี้ที่จะคือกัน
มาไม้มานาน
กันต่อขาหลังนี่มันยกได้แล้วไปขาหน้าปุ๊บยุบจึ๊กเลย
เออเอามือโตะกับสาว
อยู่เลย
โตขนาดได้แล้วก็แล้ว
กันต่อข้างหน้าได้แล้วกันแล้ว บ่แล้วเดี๋ยว
นู่นนะคะใบบุญมันอยู่ที่นู่นนะคะแม่แม่ใบบุญเข้าไปลึกๆเลยนะคะไปหากินหญ้าธรรมชาตินะคะ
ดึงมาจาก ใช่วินอยู่
รู้เหมือนปล่อยไม่รู้
ผมจุ้งผมปล่อยยางไปแค่นี้ผมมีแรงผมมีอย่างแล้วจุ้งเนาะ
ตอนตายใครฟังพวกพวกที่ว่าตัดนกพวกมันที่ตัดนกพวกตัดนก
ไอ้ขี้มันนั่นน่ะมือไปหาเจ้าน่ะมันแข้งอยู่หนาเงื่อนเออหนาเงื่อนลงบนลำพญาย นี่ นี่เอาวะเอาวะเขาเอาวะเขาวะอาจจะของนางอยู่ดังเทิงซื้อคือลิงนี่แม่เอาวะเอาวะเขาวะอาโมให้พญาคุณกับเจียวเอาเชือกมามัดเด้มัดเขา
พอมีเราไปที่ต้องเฝ้าอย่าง
อันนี้ วันนี้เอาวะเอาวะมันเยี่ยงด่างเอาวะเอาวะใส่โอ้ลงไปเนาะ
ต้องไปตื้อต้องกอดตื้อความความมันวัว
เอาหางเสือก
มีเสียงแล้วนะคะฝั่งโน้น
ตีด่างแน่ตีหัวแน่ พอแล้ว มือนั่น
คุณต้องตื่นแล้ว
ได้ยินมูเขาเว่าเนาะ
โกเราพอดีเลยว่าจะลงกูดีพวกเราตกใจ
มัวอาจารย์งวนเขาเว่าดี อาจารย์แหลมไป ไปอยู่นั่นพอดีไปหยอกไปเนี่ยขึ้นขึ้นทีหลังมันยกล้อ ยกล้อพักก็ปีนออกลงลงมาเนาะเขาว่า บ่กล้าขึ้นเลย อย่าเฮ็ดหลายอย่าเฮ็ด เขาหยอกไม่ยังไงอย่าเฮ็ดเขาหลาย
เดี๋ยวพาแม่ๆไปดูใบบุญนะคะ
บุญก็บอกกำลังโตสายไฟไปบุญ ไปบุญยังโตสายไฟอยู่
ใบบุญอยู่โน่นนะคะนี่ป้าเสก ป้าเสกอยู่นี่ ป้าเสกถูต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ ใบบุญอยู่นู่นนะคะใบบุญ ไม่กล้าเดินเข้าไปนะคะไม่กล้าเดินเพราะว่าพ่อเสกอยู่ตรงนี้แอบถ่ายตรงนี้นะคะนี่แอบถ่ายตรงนี้เอา หนูพ่อเสกถูถูอยู่ตรงนี้นะคะพ่อเสก
ดาวทำไมเงียบเลย เสียงไม่บุญร้องเมื่อกี้นี่
น้องดาวนิ่งแล้วนะคะน้องดาว โอ้แต่ฝั่งของเรามีเสียงนะคะฝั่งของเรายังมีเสียงอยู่
เห็นเขาว่าดราม่าอะไรกันเพราะว่ามีคนมาเป็นอะไรของไม่รู้
อืมมีเสียงนะคะมีเสียง
บางคนแซวแต่ว่าคนจริงจังใช่ไหม
เออดูเสียงหวานเลยนะคะดูเสียงหวาน มีความสุขมาก
เออว้าว้าวุ่นสมตลาด โอ้ยหนูมา มาอยู่นี่หนูไลฟ์อะไรไม่ได้เลย
โอ้ดูพี่ดาวคาบไม้แล้วนะคะตอนนี้คาบไม้โชว์แล้ว ดู เคี้ยวแล้วนะคะแม่แม่เคี้ยวเคี้ยวต้นไม้แล้ว พี่ดาว เดี๋ยวใบบุญยังไม่ออกมานะคะพ่อควานยังไม่ออกมา
มันทำอะไรเกี่ยวกับตัวนูนี่มันมันลำบากจริง
ดูนะคะดู มีเสียงนะคะมีเสียง
ลมเด็ก
พ่อเสกนี่ถูใหญ่เลยนะคะพ่อเสก สบายตัวมากในต้นไม้นะคะยืนทั้งยืนกินทั้งยืนถูต้นไม้นะคะ <coughs> เช้าเช้าเสียงก็จะให้หายโอ้ดูพี่ดาว งัดแล้วอ๋อไปแล้วออกแล้ว
โอ้โหโอ้โหตอนนี้พี่ดาวเล่น อย่างมันเลยครับตอนนี้โอ้โห สงสัยใบบุญมาสอนอีกแล้วนะครับ เมื่อวานใบบุญเล่นนะครับวันนี้ พี่ดาวจัดให้เลยนะครับดูโอ้โห งัดต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ ดูนะครับ โอ้โหใบบุญนี่อยู่กับใครก็สอนวิชาเขาไปทั่วเลยครับทีนี้ โอ้โหดูดูดูคึกเลยครับคึกเลย คึกเลยครับคึกเลยดูนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเสียงเสียงหลงนะครับคึกเลย นะครับโอ้โหมาแล้ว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  คึกจัดคึกจัดเลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ก็เป็นเรื่องปกติของช้างเด็กนะครับผมแล้วก็ ช้างเด็กที่สมบูรณ์นะครับผมก็จะเล่นกล นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหดู งัดต้นไม้แล้วนะครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ยอมแพ้ใบบุญเลยนะครับ อย่างนี้นี่
มาเลยที
ส่วนใบบุญวันนี้เข้าป่าแล้วนะครับผมเข้าไป
ก็ไปเองบอกคนเลยอยู่ไหน
ล่ามอยู่ในป่านะครับผม
เรียกมันก็ได้
เพื่อจะตัดหญ้าให้ทานเมื่อกี้นะครับ โอ้ส่วนพี่ดาวตอนนี้
มีให้มันไปกัน
กำลังมันนะครับเมามันกับการเล่น นะครับ
ตอนมาอยู่แล้วมันก็ดี
โอ้โหโอ้โห ครับ โอ้โหดูครับ โอ้โหดูเสียงเขา โอ้เสียงน่ารักเลยนะครับ
ค่านั่นค่านี่
ก็เล่นหลุดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผม เล่นโซ่หลุดไปแล้วรอบหนึ่ง
ย่านผีผักจะได้ย่าน
นี่
ผีเซ็กคุเนาะผีเซ็กคุ
ธรรมดานะครับผมของช้างเด็กที่สมบูรณ์นะครับ ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ นี่คึกจัดเลยนะครับ โอ้โห
นอนดมผีจะของอยู่ได้ไปนอน
คึกมากคึกมาก ได้เล่นดินได้อะไรด้วยนะครับ สนุกสนานนะครับผม ตามวิธีช้างเด็กเนาะ โอ้โหดูนะครับ
เออ
นี่ครับเล่นสนุกสนานเลยนะครับผม เมามันมากเลย
คนย่านผีคนย่านผีจะได้กล้าขาด
อืม
คนย่านผีจะได้กล้าขาด
แล้วว่า ยางอยู่ใบหนึ่งที่ตาย
เสียงหวานเลยเสียงหวานเลยพี่น้อง นี่ครับ
ครับกัง
โอ้โหโอ้โห
บ่เคยเพ้อหรอกว่า
โอ้โห โอ้โหเล่นท่าเดียวกันเลยนะครับเล่นเหมือนกันเลย
เหยียบประตู
เล่นท่าเดียวกับใบบุญเลยนะครับงานนี้โอ้โห
ทุกคนในห้องอยู่คือยันเลยสินะ
ดูนะครับ
พึ่มหมดเลยนะ
นี่
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เจ้า บิดทั่ววะ บิดทั่ว อยู่ไป
โอ้โหออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โหฝุ่นตลบเลยครับ
นอนตลอดเนาะอยู่นำกันตลอด
โบทีนี้คันว่าประตูไปได้ล็อกก่อนมันก็ว่าอีกอย่าง เนาะ อ่ะประตูล็อกก่อนเดินหมดกี่เลยกี่ล่ะ
โอ้โหโอ้โห
เนี่ยป่วยตัวขอบตาดำ
งัดต้นไม้เลยครับโอ้โห
นอน
ดูครับ
ท้องอะเบนพอดี
เนี่ยไม่ว่าอย่าอาบแบบนี้อย่าง
แต่ว่ามันยาก
เป็นพูดอย่าง มันอย่างทุกอย่าง
ย่านย่านย่าน
เออ
ผีทำไมจะมี
ยานความสูงกับยาน ทุกมือถ้ามันใคร
อืมอืม โอ้โหดูนะครับเล่นสนุกมากเลย
ต้องใหญ่เพื่อนเนาะ
นะครับเล่นสนุกมากเลยนะครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห ใบบุญมาสอนวิชาพี่ดาวอีกแล้ว
เออไอ้
เมื่อวานเล่นให้ดูนะครับ วันนี้นี่พี่ดาวมาทำการแสดงเองเลยนะครับผม เล่นโชว์ไปเลยนะครับ
เพื่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ แต่ถ้าอยู่ด้วยกันเขาไม่เล่นนะครับผมแต่ถ้าแยกเชือกเดียวเขาจะเล่น โอ้สนุกสนานมากเลยนะครับ สนุกสนานมากเลย ธรรมดาของช้างเด็กเนาะ สมบูรณ์ด้วยก็จะเล่นกลนะครับผม
โอ้
เป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องธรรมดา
สร้างแต่เสาเนี่ย
อ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อันนี้เราต้องดี
โอ้โหเล่นโซ่ด้วยนะครับงานนี้
เออแกเก่งแต่เสาเลยกี่ คือจากเสาไปได้เลย
เล่นโซ่ด้วยนะครับวันนี้ เล่นตอนนี้เตลิดนะครับผมโอ้โหดู ไม่ค่อยจะฟังควานเลยนะครับเล่นเวลาเขาได้เล่นเขาก็จะประมาณนี้นะครับช้างโอ้โหดูเล่นไปด้วยกินไปด้วยออกมาแล้วนะครับสุดยอดเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จัดเลย
โอ้โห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 ฟัดงวงฟัดงา
จัดอีกกระเท่าพี่นะ
ฟัดขาไปมา โอ้โหดูครับดูครับโอ้โห ป่าแบนราบเหมือนไปหมดเลยทีนี้ เออคึกมากคึกมากครับผม
ดิ้งตัวซื้อนั่น
คึกมากคึกมาก
แต่ตอนแต่ตัวมาเบื่อ
คึกมากคึกมากนะครับโอ้
เก็บ
ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม
นี่เลย
ช้างที่อ้วนสมบูรณ์เนาะช้างเด็กก็จะเล่นประมาณนี้เลยนะครับ คึกคืนคึกคืนนะครับผมอ่ายังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมยังไงใครจะเข้ามาชมแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับให้กับช่องพลายใบบุญด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมโอ้โหดูเล่นสนุกสนานมากเลยนะครับผม เสียงเสียงหวานเลยเสียงหลงเลยนะครับดู
ไอ้ไอ้
โอ้โห
กัดมาดี ไอ้ลอกจักไม่ให้จีนั่นแหละ